สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม GOLF TV วันนี้ก็อยู่กับเกม Utopia Origin เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาใช้เครื่องตกปลานั่นเองเพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนะผมสำหรับเครื่องตกปลาในเซิร์ฟของเราเนาะก็วันนี้นะครับผมก็จะพามาใช้เครื่องตกปลาแล้วก็ปลดล็อกนะผมว่าต้องใช้อะไรบ้างในการปลดล็อกนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม จุดตกปลาก็จะมีหลายจุดนะผมใครที่ชอบจุดไหนก็สามารถที่จะ ใช้ในจุดนั้นๆได้เนาะ ก็จะมาบอกนะครับผมว่าจุดตกปลาอยู่ตรงไหนกันบ้างจุดตกปลาก็จะมีตามแผนที่นี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็อยู่เกาะต่างๆนะครับผมใครที่ชอบจุดไหนก็สามารถที่จะ ไปตกจุดนั้นได้นะครับผมไปเอาเหยื่อทิ้งไว้เนาะจะมาบอกจุดที่ไม่มีในแผนที่นะผมจะมีอยู่ประมาณ3จุด จุดแรกนะก็จะอยู่ทะเลสาบตรงภูเขาน้ำแข็งนะผมจะอยู่ตรงนั้นเลยเป็นแอ่งที่คนที่ชอบเข้าไปตกปูเนาะ ตกปูตกหอยกุยดักอะไรพวกนั้นนะผมหรือว่าตกเอลนะผมตรงนี้ก็สามารถที่จะ ไปตกตรงนั้นได้เพราะว่าจุดที่ไม่ขึ้นในแผนที่นะครับผมเป็นคล้ายๆว่าเขาลืมหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม แล้วก็จะเป็นจุดที่2ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่นะผมก็จะอยู่เกาะลอยฟ้านั่นเองก็จะเป็นเกาะน้ำแข็งนะผมก็อยู่ตรงจุดนี้เลยเนาะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะแวะเข้าไปดูได้นะครับผม ก็มาดูจุดที่3ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่ก็อยู่จุด ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นเกาะเหนือนั่นเองใครหลายๆคนก็คงจะชอบนะผมเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดตกกุ้งนั่นเองเป็นจุดยอดฮิตนะครับผมใน ตกกุ้งตกปลากระเบนในเกาะเหนือนั่นเองเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะได้กุ้งเยอะนะครับผมวันนี้ก็จะมาปลดล็อกตรงนี้เลยนะ มาดูกันว่าเราต้องใช้อะไรในการปลดล็อกบ้างนะครับผม ก็อันดับแรกนะผมให้จิ้มเข้ามาในเครื่องตกปลาก็กดเข้าไปพอกดเข้ามานะผมเพื่อนจะเห็นลูกศรสีขาวบวกตรงข้างบนตรงนี้นะผมให้เพื่อนๆกด ดูว่ามันต้องใช้อะไรในการอัพบ้างนะครับผมหรือว่าปลดล็อกช่องตกปลานั่นเองเนาะ ก็ผมได้ทำการทดสอบไปแล้วนะผมช่องแรกผมเปิดเป็นที่เรียบร้อยตัวนี้ใช้ไม่เยอะนะผมช่องแรกใช้ลูกออฟอยู่ประมาณ10ลูกนะครับผมในการปลดเนาะ ปลดทั้งหมดให้ครบ6ช่องนะผมเพื่อจะสามารถตกปลาได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูในช่องที่2ว่ามันใช้อะไรกันบ้างนะครับผม ตัวนี้นะผมจะเป็นลูกออฟ100ลูกนะผมแล้วก็จะเป็นแร่เหล็กที่ยังไม่ได้เผานะผมเพื่อสามารถฟาร์มได้นะครับผมก็ กดปลดล็อกไปนะครับผมเรียบร้อยตัวนี้เป็นช่องที่2กันแล้ว ช่องที่3ก็กดตรงรูปบวกที่เดิมนะครับผมกดเข้ามาตัวนี้จะเป็นแร่ใหม่นะผมแร่คริสตัลที่อยู่เกาะลอยฟ้านั่นเองที่มันมีสีสีนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ตีได้เลยนะผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นลูกออฟสามารถตีได้จากอิมเกาะลอยฟ้าเหมือนกันนะครับผมก็สามารถฟาร์มได้จากอิมที่มันเกิดตอนกลางคืนนะครับผม ก็ขึ้นรูปให้แล้วนะครับผมใครที่ไม่รู้จริงๆนะ โอเคก็จะกดปลดล็อกไปนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น3ช่องแล้วนะครับผมเรามาปลดช่องที่4กันว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับผม ส่วนช่องที่4นะครับผมก็ฟาร์มได้แร่2ชนิดนี้สามารถฟาร์มได้จากเกาะเหนือนะครับผมอันแรกก็จะสามารถฟาร์มได้จาก monster ตัวที่เป็นกระดูกนะครับผมแล้วก็ฟาร์มได้จาก imp เวลากลางคืนเนาะ ตัวนี้ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ100นะครับผมส่วนแร่อันที่2นะครับผมก็สามารถฟาร์มได้จากเกาะเหนือเหมือนกันนะผมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแร่ที่มัน ผุดขึ้นมาตามพื้นนะผมตัวนี้ก็สามารถขุดได้เลยนะครับผมก็ใช้อยู่ที่อย่างละ100นะก็โอเคกดปลดล็อกไปนะครับผม ก็ได้4ช่องแล้วนะครับผม โอเคมาดูช่องที่5กันบ้างนะครับผม ตัวนี้ใช้เป็นฟองน้ำนะครับผมตัวนี้ก็สามารถ ฟาร์มได้จากเกาะใต้น้ำนะครับผมหรือว่าจะเป็นเกาะลอยฟ้านะตรงจุดน้ำแข็งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ก็แล้วกันนะครับผมทั้งซ้ายขวาเลย <laughs> ใครที่ไม่รู้นะครับผมนะก็จะเป็นเกาะลอยฟ้า กับเกาะใต้น้ำนะครับผม ส่วนแร่อันที่2ก็จากเกาะใต้น้ำเหมือนกันนะผมใครที่ไม่รู้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็จะเป็นหอยสังนะครับผมหอยสังที่เขาเรียกกันนะครับผม บางคนก็เรียกว่าแบบว่า เป็นไข่มุกแตกอะไรประมาณนี้นะครับผมเปลือกหอยแตกอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถฟาร์มได้จากพายน้ำนะครับผมที่ขึ้นรูปไปนี้เลยนะครับสามารถฟาร์มได้จากตัวนี้นะผมตีมันตายแล้วมันจะ drop นะครับผมเดี๋ยวกดปลดล็อกไปก็แล้วกันเนาะ โอเคตัวนี้ปลดล็อกครบ5ช่องแล้วก็เหลือช่องสุดท้ายกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามากดดูส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นใบมีดนะครับผมใบมีดคริสตัลนะครับผมก็สามารถ craft ได้ จากโต๊ะ craft เลยนะครับผมก็ไปฟาร์มวัตถุดิบมาตามรูปนี้เลยนะครับผม สิ่งพวกนี้ก็จะฟาร์มได้จากเกาะใต้น้ำทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ ลองตีไปดูนะครับผมว่าอะไรมัน คล้ายที่จะมา craft ได้นะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขึ้นรูปให้ครบนะครับผมเดี๋ยวก็ไปลองหากันดูเนาะ craft ให้ได้4ชิ้นนะครับผมก็สามารถที่จะเอามาปลดล็อกช่องสุดท้ายได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจะปลดล็อกไปก็แล้วกันเนาะ โอเคตอนนี้ก็ครบ6ช่องแล้วนะครับผม ถ้าเราครบ6ช่องแล้วนะผมเราจะสามารถใช้ได้ทั้งหมดที่อยู่ในแผนที่นั่นเลยนะผมจุดตกปลาทุกที่ที่อยู่ในแมปนะครับผมก็สามารถใช้ได้เลยแต่ว่า มันจำกัดแค่6ช่องนะผมก็คือว่าสมมติว่าเพื่อนๆไปตกตรงนี้ตรงเกาะเหนือประมาณ2ช่องแล้วช่องที่เหลือเพื่อนๆอาจอยากไปตกจุดอื่นนะผมก็สามารถที่จะตกได้ ไม่จำกัดว่าเราจะเอากี่ช่องนะแต่ว่ามันก็จะลบไปนะครับผมลบไป2ลบไป1อะไรประมาณนี้แล้วแต่เราจะวางเหยื่อเข้าไปนะครับผม ก็มาเริ่มทดสอบการตกกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราปลดหมดแล้วนะครับผม อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆกดไปที่โต๊ะคราฟนะครับผม เข้ามาในจุด craft เจ้าพวกถุงอาหารนะเลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับผมแล้วจะเจอ เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับผมนั่นก็คือเป็นเบ็ด auto นั่นเองนะครับผมเราต้อง craft เนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ craft ก็ไม่สามารถที่จะตกได้แม้แต่เราปลดล็อก ครบทุกช่องแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นเหยื่อไส้เดือนขนาดเล็กนะครับผมก็คือไส้เดือนเล็กนั่นเองนะครับผมส่วนในการ craft นะผมก็จะเป็นลูก ออฟจากอิมที่เกาะลอยฟ้านะครับผมแล้วก็จะเป็นหอยสัง 20 นะครับผมก็ทำการ craft ไป แล้วก็ส่วนอันที่ 2 ก็คงจะเป็นไส้เดือนขนาดกลางนั่นเอง มันจะมี 2 ตัวนะครับผมอาจสังเกตว่ามันจะแบบเหมือนไส้เดือนไขว้กันอยู่นะครับผม <laughs> ก็ใช้ลูกออฟอยู่ที่ประมาณ 10 นะครับผมแล้วก็หอยสังอยู่ที่ 40 นะครับผม อันต่อมานะผมก็จะเป็นไส้เดือนขนาดใหญ่นะผมก็เป็นไส้เดือนคิงเนาะก็ใช้อยู่ที่ประมาณลูกออฟ 15 นะครับผมแล้วก็หอยสังอยู่ที่ 60 นะครับผม ตัวนี้หอยสังน่าจะฟาร์มยากอยู่นะไอตัวพายน้ำนะ แล้วก็จะเป็นเหยื่อกุ้งนะผม ใช้เหยื่ออยู่ที่ประมาณ 600 นะครับผมแล้วก็ ใช้ลูกออฟอยู่ที่ 75 แล้วก็ หอยสังอยู่ที่ 75 นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น เหยื่อปูนั่นเองนะผมอยู่ที่ประมาณ 600 ออฟอยู่ที่ 75 แล้วก็หอยสังอยู่ที่ 75 นะครับผมเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ craft ตัวนั้นเลยแต่ว่าก็ craft ตัวนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ไอพวกไส้เดือนอันนี้เนาะ ก็ตอนนี้เรายังไม่มีปูยังไม่มีกุ้งนะผมก็อย่าเพิ่ง craft อันใหญ่ก่อนนะผมก็ craft อันเล็กไปก่อนเนาะ ก็น่าจะใช้กันอยู่ที่ประมาณตัวนี้แหละนะเพื่อนๆสามารถ craft ได้ 6 อันนะผมเพื่อจะเอาไว้ใน 6 ช่องเลยเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบว่าตกเยอะๆนะครับผมอ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการ craft มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมากดใช้เหยื่อกันนะผมว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ ก็กดไปที่เบ็ดนะครับผมก็กดมาตรงนี้นะครับผม มันก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะผมให้เราจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับผมกดตกลงไปนะครับผมมันอยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับผม4 ชั่วโมงเนาะ หลังจากที่เรากดไปนะผมเราไม่ได้ใช้ไส้เดือนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมคือตัวนี้มันเป็นไส้เดือนขนาดกลางให้เราเลยอัตโนมัตินะครับผมก็รอเวลาข้างล่างหมดก็สามารถมาเก็บปลาหรือว่าของต่างๆที่เราตกได้นะผมก็คือ 4 ชั่วโมงนั่นเองเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นเหยื่อกุ้ง เหยื่อปูก็ต้องใช้ปูค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็กุ้งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมหลังจากนี้เราก็ต้องไปฟาร์มเจ้าหอยสังรอนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้หอยสังค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเพราะว่าในการคราฟ1ครั้งอ่ะต้องใช้หอยสังนะครับผมเพราะว่าเป็นอะไรที่ฟาร์มยากเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับเหยื่อพวกนี้ข้างใต้นะผมก็สามารถที่จะตกได้ใน เหมือนเดิมนะผมใช้เบ็ดตกเหมือนเดิมนะครับผมนะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากขยันหรือไม่ขยันนะหรือว่าจะขายทิ้งไปเลยนะผมเก็บไปขายไปอะไรประมาณนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับไม่อยากจะตกนะครับผม <laughs> ใครที่ไม่มีเวลาเหมือนผมแล้วก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับผมก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่จะตกปลานะครับผม แต่ว่าเสียดายแค่ไม่เบิ้ลแค่นั้นเองเพราะว่าไม่ได้มีกระต่ายเนาะถ้าเราตกเองก็คงจะเบิ้ลได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะกลับมาเก็บอีกที่นึงนะครับผมว่าได้อะไรกันบ้างนะถ้าเหยื่อเราครบ4ชั่วโมงนะครับผมก็สามารถที่จะมากดที่ร้านค้าได้นะครับผม ตรงนี้เลยนะผมสามารถมากดรับปลาต่างๆที่เราตกไปนะครับผมเพื่อนๆไปตกตรงไหนก็ตามนะผมตัวนี้จะเชื่อมกันหมดนะผมตู้ทุกตู้ในแมปจะเชื่อมกันหมดเลยเนาะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องจำเป็นที่ว่าต้องไปจุด ต่างๆที่เราวางเหยื่อไว้นะผมแต่ว่าสามารถที่จะมากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็รับตรงจุดที่เราตกก็ได้นะผมได้ทั้งสองเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย